สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดในหัวข้อเรื่องใช้ Microsoft Teams ยังไงให้เทพนะครับ เมื่อเราทำการเปิด Microsoft Teams มาแล้วเนี่ย หน้าต่างแรกที่มันขึ้นมานะครับ คือหน้าต่าง Teams สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีทีม เราสามารถกดปุ่ม Join or Create Team ตรงนี้เพื่อทำการสร้างได้นะครับ สำหรับใครที่มีคนสร้างทีมมาอยู่แล้ว เราสามารถขอ team code จากเขาเพื่อทำการกรอกและทำการจอยทีมของเขาได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีสามารถกดปุ่ม Create Team ตรงนี้เพื่อทำการสร้างได้ครับ ในการสร้างทีมจะมีให้กรอกอยู่ สาม ช่องนะครับ ช่องแรกคือช่อง Team Name หรือชื่อทีมของเรา ช่องต่อไปคือ Description คือตัวคำอธิบายของทีมของเรา ต่อไปคือ Privacy ตัว Privacy เนี่ยเราสามารถเลือกอยู่ สอง แบบนะครับ คือ Public กับ Private Public เนี่ยเราจะสามารถให้ใครจอยเข้ามาก็ได้นะครับ ส่วน Private เนี่ยเราจะเป็นคน add member นั่นเอง หรือคนที่จะเข้าหรือจอยได้เนี่ยจะต้องมี team code เท่านั้น หลังจากนั้นกด next หน้าต่างนี้นะครับ เราสามารถ add member ได้โดยตรงเลยนะครับ หรือว่าเพิ่มสมาชิกได้โดยตรงเลย แต่ผมจะกด skip ไปก่อน ต่อไปเป็นวิธีการแชร์ team code ให้กับคนอื่นนะครับ ที่ต้องการจอยเข้าทีมของเรา วิธีการทำนะครับ คือการกดไปที่ไข่ปลา สาม จุดตรงนี้ครับ หลังจากนั้นกด manage team หลังจากนั้นกด setting มายังโหมด Team Code นะครับ กด generate ตัว Team Code ตรงนี้เราสามารถ Copy และส่งไปให้กับคนที่ต้องการจอยเข้าทีมของเราได้เลยนะครับ และอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราสามารถกดไปยังไข่ปลา สาม จุดตรงนี้นะครับ แล้วกด get link to team เราสามารถ copy ยู อาร์ แอล ผ่านตรงนี้นะครับ ไปใส่ในเบราว์เซอร์ แล้วทำการกด join เพื่อเข้าไปยังทีมของเราได้เลยครับ ต่อไปเป็นการสร้าง Meet หรือการสร้างการประชุมของเรานะครับ วิธีการสร้าง Meet เนี่ยจะเป็นไปได้อยู่ สอง วิธีนะครับ คือการกด Meet Now คือการสร้างตรงนี้ เมื่อเราทำการกด Meet Now เนี่ย เราจะสามารถใส่ชื่อตัว Meeting ของเรานะครับ และทำการกด Join ได้เลย เพื่อทำการสร้าง Meeting เดี๋ยวนั้น หรือการทำ Schedule Meeting คือการตั้งเวลาในการ Meeting นะครับ การตั้งเนี่ยมันจะมีให้กรอกอยู่หลายช่องนะครับ ช่องแรกเนี่ยเป็นการกรอก Title หรือตัวชื่อเรื่องการประชุม Add require attendee เนี่ยคือเราจะกรอกให้ใครเข้าร่วมประชุมบ้าง ต่อไปเป็นการตั้งเวลานะครับ ว่าเราจะให้ประชุมเริ่มเมื่อไหร่และจบเมื่อไหร่ ต่อไปเป็นการสร้างซ้ำนะครับ เราสามารถสร้างใหม่ได้ทุกวัน หรือว่ารายวัน หรือว่าทุกๆอาทิตย์ หรือว่าทุกๆเดือน ต่อไปเราจะให้สร้างใน channel ไหนนะครับ เป็น location แล้วก็ description ของ meeting นี้ครับ แต่ผมจะกดสร้างไปเลยครับ เมื่อทำการสร้างแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้นะครับว่าเวลาวันอาทิตย์วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ณ เวลา สามทุ่มครึ่ง meeting นี้จะทำการสร้างให้นะครับ ต่อไปผมจะมาแนะนำหน้าต่างต่างๆของตัว Meeting นะครับ ว่าแต่ละอย่างทำงานอย่างไรและมีหน้าที่อย่างไรนะครับ หน้าต่างแรกนะครับคือ Show Participant เมื่อเราทำการกดเนี่ยมันจะเป็นการโชว์สมาชิกทั้งหมดที่อยู่ใน Meeting นี้นะครับ ต่อไปคือ Show Conversation คือหน้าต่าง Meeting Chat ของเรา หรือว่าตัวช่องแชทนะครับ เราสามารถพิมพ์อะไรไปก็ได้ มันก็จะไปขึ้น ต่อไปจะเป็นการ Interact กับคน Presentation นะครับ เราสามารถกด interact ได้นะครับ หรือว่าเราสามารถยกมือได้ เมื่อทำการยกมือแล้วเนี่ย มันจะไปขึ้นตัวยกมือเนี่ยในตัว participant นะครับ ต่อไปเป็น breakout room นะครับ แล้วก็ตัว More Action เนี่ย มันจะเป็นพวก Setting ต่างๆ แม้แต่การกด Record Video นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ mute ไมค์นะครับ รูปนี้คือยังไม่ mute นะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะเป็นการ mute ตัวนี้จะเป็นหน้าต่าง Share Screen นะครับ เราสามารถแชร์ทั้งหน้าจอได้ หรือว่าแชร์เฉพาะ Windows ก็ได้นะครับ การ Record Video เมื่อเราทำการ Record Video และทำการหยุด Record และไฟล์วิดีโอจะจัดเก็บให้แบบอัตโนมัติได้นานสูงสุดถึง ยี่สิบเอ็ด วันเลยทีเดียว ต่อไปเป็นหน้าต่างไฟล์ ตัววิดีโอที่เราทำการ Record ไว้นะครับ มันจะเก็บไว้ใน Recording ในไฟล์นะครับ หรือถ้าหากเราต้องการอัปโหลดไฟล์อื่นๆ เราสามารถกดอัปโหลด และเลือกไปยังตัวไฟล์ที่เราต้องการจะเก็บได้นะครับ อย่างเช่นผมต้องการอัปโหลดตัว Preparation นะครับ เมื่อทำการอัปโหลดเสร็จ ไฟล์จะถูกอัปโหลดขึ้นไปยัง Storage Cloud บน Microsoft Teams นะครับ ตัวไฟล์ที่เราอัปโหลดมา เราสามารถแก้ไขแบบ Real Time ได้เลยนะครับ พร้อมกับเพื่อนๆ มันจะทำการเซฟให้อัตโนมัติด้วย ต่อไปเป็นการสร้าง Breakout Room นะครับ ตัว Breakout Room นะครับ เราสามารถสร้าง Breakout Room เพื่อทำการแยกตัวห้องออกไป เพื่อทำการแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เกิดปัญหาได้นะครับ วิธีการสร้างเนี่ยคือการกด Breakout Room ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกจำนวน Breakout Room ได้ครับ ว่าเราจะทำการสร้างกี่ Breakout Room นะครับจำนวนที่สูงสุดนะครับคือ ห้าสิบ นะครับ ถ้าสมมติผมจะใส่ให้เป็น สอง ก่อนนะครับ ตัว Participant เนี่ยคือใครที่จะเข้าไปยัง Breakout Room บ้าง ถ้าเรากด Automatically เนี่ย มันจะทำการ add ทุกคนนะครับ โดยการหารเป็นจำนวนเท่าๆกันเข้าไปยัง Breakout Room นะครับ หรือว่าถ้ากด Manually เนี่ย เราจะสามารถเลือกได้ทีละคนนะครับ ว่าใครจะเข้าไปใน Breakout Room ไหนนะครับ สมมติผมกด Manually Create Room มันจะมีห้อง สอง ห้องนะครับ เราถ้าหากใครมีปัญหานะครับ เราสามารถเลือกคนนั้นเข้าไปยัง Breakout Room ต่างๆ ได้นะครับ ตัว Breakout Room เนี่ย เราสามารถ rename เพื่อใส่ชื่อได้นะครับ อย่างเช่น test หนึ่ง room อะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เราสามารถกด add room เพื่อทำการเพิ่มห้อง breakout ได้นะครับ ตัวฟีเจอร์ถัดไปคือฟีเจอร์ calendar นะครับ ตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยมันจะทำการดูนะครับว่าเรามี schedule แล้วมันก็จะเพิ่มเข้ามายังใน calendar นี้นะครับ โดยถ้ามันถึงเวลาเนี่ยแล้วเราสามารถกด join ได้เลยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มฟีเจอร์ด้วยการกด add tab ตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราต้องการเล่นฟีเจอร์ไหนเพิ่มนะครับ โดยไอตัวฟีเจอร์ที่มันเพิ่มมาเนี่ยมันก็คือตัวแอปพลิเคชันย่อยๆ ที่มันทำการ co กับตัว Microsoft Teams นะครับ เพื่อทำการใช้งานบนตัว Microsoft Teams ได้ครับ สมมุติว่าผมต้องการใช้ Task by Planner ตัวนี้นะครับ ผมก็เลือกแล้วผมก็ใส่ tab name ว่าอาจจะเป็น test task กด save ตัวฟีเจอร์นี้เนี่ยมันก็จะใช้เป็น to do list อะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถใส่ task อย่างเช่น day one แล้วกด add task ว่า day one เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เราสามารถเพิ่มได้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นลูกเล่นของตัวฟีเจอร์ฟีเจอร์นี้นะครับ เราสามารถเลือกเล่นฟีเจอร์ได้หลาย ๆ ฟีเจอร์นะครับ ซึ่งมีฟีเจอร์ให้เล่นหลากหลายมากครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับหัวข้อใช้ Microsoft Teams ยังไงให้เทพ ตัว Microsoft Teams ยังมีฟีเจอร์อีกหลายฟีเจอร์ให้ลองเล่นกันนะครับ อย่าลืมไปลองเล่นกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องของเรานะครับ ขอบคุณครับ